หลุดเลยแชร์ไหมแชร์ไหม โอ้เมื่อกี้ ใครเข้ามาตอนนี้เมื่อกี้เราไลฟ์เราต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะเพราะว่าอยู่ๆมันก็หลุดเฉยเลยอ่ะ ใครยิงสัญญาณดับสัญญาณเราวะ
<laughs>
โหเสียดายครับเมื่อกี้ทุกคนกำลังดูโอ้100 กว่า190 200อ่ะ
โอ้
190 200 คน
คนดูเยอะนะช่องพี่ลิงเนี่ย หรือปกติ
หลุดเลยอ่ะ
หรือส่วนใหญ่ช่วงกลางคืน
ส่วนใหญ่คนจะมาดูกลางคืนมากกว่า
ถ้าคุย
อย่างเมื่อวานตอนไลฟ์ก็ ประมาณ400
ครับ
เนี่ยหลุดเลยไม่เป็นไรให้คนมาดู stream ย้อนหลังแล้วกันนะครับมาดูต่ออ่ะเนี่ยวันก่อนเพิ่งแซวอีกที่หนึ่งมา
ได้ เบาะดูระบายอากาศ
1.3 ล้าน
อ่ะ
บอกไฟฟ้า
อีกค่ายหนึ่ง
อันนี้พูดเองดีกว่าเดี๋ยวอูดี้พูดแล้วรู้สึกไม่ดีมันจะรู้สึกกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณแม่งโจมตีผมพูดเองครับเราเป็นคนกลาง
ได้เลยครับ
ดู 990,000 ล้านหนึ่งบอกไฟฟ้า
อ่า
เนี่ย
ประตูตรงนี้มันจะดูกว้างออกมาเพราะว่ามันมีช่องตรงนี้ให้
อ๋อนี่ไง เห็นไหม
ไว้เก็บของครับ แอบตังเมียได้
เดี๋ยวนะแอบตังนี่อ๋อช่องนี้เราเคยบอกไปแล้ว <laughs> ตอนนั้นเราไลฟ์ตัวเก่าไปเราไลฟ์ตัวเก่า
แอร์หลังมี
งานประกอบเป็นไงครับถ้าเทียบทาว อันนี้จะเรียกว่าคุณจะหาว่าเราอวยจีนก็พูดได้เลยนะ ดีกว่าทาวโคตรเยอะ
เนี่ยแตะนะพี่นะแตะนะไม่ต้องไปกดเปิดมา <laughs> เวลาผมอธิบายส่งมอบรถลูกค้าลูกค้าบอกที่เปิดฝาถังเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยก็คือแค่กดปลดล็อกครับหน้าจอหรือว่ารถมันปลดล็อกอยู่แล้วครับแค่แตะ
คือง่ายๆทุกครั้งอ่ะจอดรถอย่าลืมปลดล็อกประตู
ใช่เวลาเติมน้ำมันเดี๋ยวน้องที่ปั๊มเขาจะจัดการให้นะครับ
ทีนี้นั่นแหละอันเนี้ยผมต้องพูดตรงๆเลยครับว่า คือโตโยต้าไม่ใช่ไม่ดีนะครับคือเขาก็ดีแต่ถ้าคุณถามว่าเนี่ยงานประกอบเป็นยังไงผมบอกเลยว่าโคเออร์งานดี คือดีเลยนะแต่ที่เหลืออยู่ที่การตลาดเราจะเปิดรับกับเขาหรือไม่
ใช่
แต่โตโยต้าก็คือโตโยต้าผมย้ำคำนี้เสมอเครื่องยนต์อึดถึกทนไม่เถียงเลย
ครับ
อันเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าจะทนหรือไม่ทนต้องให้เวลาพิสูจน์
8 ปีล้านโลรอดูอีกทีหนึ่งตอน8 ปี
ล้านโล
แต่เขา รับประกันให้เครื่องยนต์8 ปี1 ล้านกิโลเฉพาะเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวผมนั่งข้างหลังให้ดู
โอ้ดีสูงเท่าไหร่
172ครับ
172
พี่ลิงแต่เบาะนุ่มมากมันนั่งสบาย
ใช่ก็ถึงบอกไงว่าวัสดุจริงงานประกอบ
เบาะมันนุ่ม
คืองานอ่ะเขาดีหมดเลย
ใช่
ถ้าแค่พูดถามตรงนี้นะถามว่างานประกอบเป็นไงผมบอกเลยว่าดี ดีกว่าทาโว
พิเศษอย่างหนึ่งก็คือกระบะ4 ประตูเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้ตัวนี้เลื่อนได้
เห็นไหม
สมมุติว่าเรานั่งอย่างนี้เนาะเสร็จปุ๊บเราเลื่อนได้ครับ พอเลื่อนเสร็จปุ๊บเรามีที่พักแขนแล้วพี่ลิงมาดูที่
อ่ะ เดี๋ยวหาว่านี่อวยจีนกันไปมิตซูก็ทำได้
จริงป่ะ
มิตซูทำได้
ผมชอบตรงนี้ เราวางโทรศัพท์ได้ มีวางของ
มันต้องอย่างนี้ดีว่าแต่ชาร์จไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับแต่ว่ามีหลายท่านเนี่ยบอกว่าอ๋ออย่างนี้เราก็ไปใส่ไวเลสชาร์จเพิ่มได้แล้วก็ตัวนี้ครับพี่ลิง
แก้วอีก โอ
แล้วมั้น slow นะ ไม่กระหลงปงนะ
เฮ้ยไม่ทันใจอ่ะ โอ้ไม่ทันใจเลยอ่ะ
<laughs> แต่มันดูหรูหรานะพี่
แน่แน่แน่
แล้วผมชอบตรงนี้ไงมัน
<laughs> เฮ้ยไม่เดี๋ยวคนหาว่าเราไม่เถียงจะอวยอะไรนักหนาไงนี่เถียงให้ละ
ยกได้ ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เนี่ยชอบตรงเนี้ย คือ คนที่ใช้กระบะเขาคนนั่งหลังนะคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกมันจะนั่งไม่สบายอย่างนี้แต่เนี้ยมันนั่งสบายเลย
คือที่เคยบอกไงว่าพอรถกระบะคุณเป็น4ประตูแล้วอ่ะแปลว่าคุณไม่ได้เน้นขนของด้านหลังอ่ะเพราะฉะนั้นการทำให้เป็น4ที่นั่งมันควรจะนั่งสบายทุกตำแหน่งเฮ้ยขอดูไฟกลางเก๋งดิ
ครับ ใช่ อ่ะกดครับพี่
นี่มันต้องอย่างนี้ดิวะ
<laughs>
LED ขาว
ใช่
โอ้คันนั้นแม่ง1,300,000สีเหลืองอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย
ชอบตรงนี้
นะฮะ
เปิดได้อีกอยู่นะ
ถ้าใครมาเถียงผมบอกแล้วนะว่าโตโยต้าคือโตโยต้านะ
ใช่
รถเขาดีอยู่แล้วของเขาแต่ถ้าคุณถามแค่เรื่องงานประกอบอะณวันนี้ที่ผมจับอะไอ้นี่คือไม่งานดีกว่า
อันนี้ยังไม่เคยลองครั้งแรกที่เปิดตัวครับพี่
โอ้ซอฟ
<laughs>
อ๋อโตโยต้าถ้า1,300,000มี
อาจจะป่ะ
แต่เขางัด
แต่ อันนี้เปิดตัว 4 wheel drive เลยนะ ตัว 4 wheel drive 999 เอง
อันนั้นก็ Overland 4 Wheel เหมือนกัน
นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองกดแบบครั้งเดียวดู
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเถียงให้เขาหน่อยเป็นไฟฟ้าแบบนี้แล้วถ้าเกิดมันเสียล่ะ
อ๋อพี่ตัวนี้เป็น
ไม่รถกดเมื่อกี้ไฟฟ้าไง
อ๋อใช่
มันเบาขนาดไหนอะแป๊บนึงนะ จริงๆกดปุ๊บมันใช้เวลาเนาะ
ใช่
นิ้วเดียวปั๊บ โอ้นิ้วเดียวไม่ได้ว่ะโตโยต้าเบากว่า
จริงไหม
ฟอร์ดก็เบากว่าฟอร์ดผ่อนแรงได้เยอะกว่า
แต่ชอบตรงตอนเปิดอันนี้กล้องหลังนะครับกล้องรอบคัน360แล้วก็มีกล้องมุมเสมือนอีกเป็น540
ถ้าเกิดเรื่องไฟนะไฟหน้าไฟท้าย ไม่ต้องถามแล้วนะ LED นะครับ
ใช่
LED หมดแล้วนะรถจีนเนี่ย
ตอนนี้มีมาให้แต่โรงงานเลยนะ
ซุ้มจะเป็นสีเดียวตัวรถทั้ง3สี
ใช่
มีตรงนี้อ๋อไม่มีดำด้านเลยโอเค
ใช่ ก็ มีราวหลังคาให้
โอเค เดี๋ยวนะขอถอยขอลองขยับตรงนี้
อ่ะขยบหน่อย
ปึ๊บ มาให้รู้ว่าแม่
ตอนที่ไปลองอ่ะพี่ไปลองไปขับดูตอนที่ไปอบรมที่เขาให้ไปอ่ะมันมีคู่เทียบเขาเรียกว่าคู่เทียบ หลายแบรนด์นะ ทั้ง F ทั้ง T หลายแบรนด์ ออกตัวดีกว่า ทั้งหมดเลย
ก็อันนี้อย่างที่บอกครับวูดดี้แน่นอนหลายคนรู้ว่าเป็น
ออกตัวดีกว่าทั้งหมด
IM ของทาง Great Wall เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อผมไม่ได้ให้เชื่อเลย
ใช่ ใช่
ไปลองเองด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ณวันนี้ที่เราดูคือเปิดตัวด้วยราคาที่เร้าใจมากนะฮะเริ่มต้นขับ2ตัวโปรอยู่ที่
ครับ ใช่ 799,000ราคาเฉพาะ300คันแรก
แล้วถ้าเป็นตัวขับ2ตัวอัลต้า
ขับ2 Ultra ฟังก์ชันหน้าจอใหญ่แบบนี้เลย 899,000 บาท
และคันนี้ที่เราดูขับ4
ขับ4 4 wheel drive ออปชั่นครบล้นเลย 26 กว่าออปชั่นที่ช่วยขับขี่ 999,000 บาทเองครับ
ย้ำอีกที
เฉพาะจองในงาน
ย้ำอีกที
300 คันแรก 300 ส่งมอบนะ
แต่จะระเบิดเหมือนแท้งเหมือนรอบแรกไหมที่ตอนแรกกำหนด800คัน
ครับ
2วันหมดเกลี้ยงเต็ม limit
ก็ต้องดูว่าวันนี้ยอดจองจะพุ่งทะยานไปมากแค่ไหน ถ้าได้ผมคิดว่า น่าจะตอบ
ใช่
แต่ไม่ได้ยืนยัน
เรามาดูว่าตัวนี้จะแจ้งเกิดและสามารถกู้ชื่อ Great Wall เอ้ย GWM ให้อีกรอบไหม แต่เอาจริงนะ มันดูแล้วแม่งโคตรน่าสนใจเลยอ่ะ
เป็นกระบะที่นั่งสบายครับ เป็นกระบะนะที่นั่งสบาย
ใช่
แล้วก็ขับสบายขับง่าย ระบบช่วยขับขี่ต่างๆ 26 ฟังก์ชัน
อ่ะ นิดนึง มีคนถามมาโฮเออร์กินน้ำมันไหมครับ ตามเมื่อกี้ที่เขาประกาศไว้หน้าจอ ถ้าเป็นขับ 4 ตัวนี้
อ๋อขับสี่ใช่
13.5 ลิตร
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเป็นขับ 2 14 โลลิตร
อืม ใช่ครับ
แต่อันนี้คือทั่วไปที่เราเห็น Eco Sticker
ครับ
ถ้าใช้จริงเนี่ย ก็ลดทอนกันไป หรืออาจจะเกินสเปค เพราะว่าแท้ง 300 ผมกับวูดดี้ไปย้อนดูได้เลย เราทำเกินสเปคได้อะ 16 โลลิตรนะฮะ แท้ง 300 <laughs> อ่ะ
ใช่
นี่คือเรียกว่าวันนี้เปิดมาแบบฮือฮากับราคามาก
อืม
ถ้าใครสนใจอยากรับรถเร็วไม่เหมือนคราวที่แล้วแท้งที่แบบโอ้โหมาบ่นกัน
ครับ
รอรถนะครับ ก็ต้องรีบจอง นี่บอกก่อนเมื่อกี้ตอนเปิดตัวเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผมทิ้งช่องทางตั้งแต่คลิปแรกเอ้ยไลฟ์แรกเมื่อกี้อยู่มันหลุด ไลฟ์แรกโอ้โหอุตส่าห์จะ200คนละ190เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางของแล้วก็ดูในคอมเมนต์อีกทีนึง
ได้เลยครับ
เป็นเครื่อง 2.4 เทอร์โบเหมือนแท้ง300กับ500เลยครับ อ่ะแล้วก็ในงานตัวสุดท้ายที่เปิดมาในบูธของ GWM นะฮะผมก็ยังหลุดมาเป็น Great Wall ทุกทีเลยโทษที
<chuckles>
นี่ครับอันนี้เป็นสีพิเศษมีทั้งหมดกี่คันนะ
เฉพาะ 300 คันแรก เอ้ย เขาบอกว่า 300 คันพี่ เมื่อกี้เนาะที่เราดูด้วยกันก็คือ มีเพียง 300 คัน มีเพียง 300 คัน Orange Grey Orange Grey
มันชื่ออะไร คอนเซปต์ dirt อะไรสักอย่างอะ
อ่ะฮะ เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราถ่าย
ใช่ขอโทษทีลืมชื่อ
อ่ะฮะ
ก็มันไม่ใช่แค่สีนะ
เป็น
มันเป็นชุดแต่ง
คือสีไม่ได้ wrap นะพี่ ปกติเนี่ยเก็ตGWM มันจะเอารถพวก wrap สีต่างๆมา อันนี้คือพ่นเลยครับพ่นสีเลย
อ่ะตรงนี้ก่อน จุดที่เขามีให้มานี่แท้งตรงนี้เห็นไหมเป็นสีเดียวกับตัวรถ
เปลี่ยนกระจังหน้าครับ ใส่สเกิร์ตครับ สังเกตมันจะมียางครอบไว้อยู่
อ๋อโอ้ซีลดีเลยว่ะ
ใส่สเกิร์ต อันนี้ของเดิมนะ
เฮ้ยอันนี้ซีลมาดีเลยว่ะ
ใช่ครับ
ยางนะเนี่ย
ซึ่งอันนี้ตกแต่งจากทาง GWM เลย นะครับ สเกิร์ตนะครับ
แล้วก็
แล้วก็มีสีแล้วก็ สกู๊ป
สกู๊ป อันนี้ไม่รู้ว่ะ คือมันทำเป็นหลอกเฉยๆอ่ะ มันไม่ได้ดูดลมเข้าอ่ะ
ใช่ครับ เป็นตัวหลอก
แต่ว่า อะไรแล้วแต่คนอาจจะชอบเราไม่สามารถตัดสินให้ใครได้นะฮะ
ได้หล่อครับ ได้หล่อ
หล่อมีตรงไหน
แล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังเลย
ไปดูด้านหลังนิดนึง
นะฮะ
มาหลังนี้ อันนี้คือแท้ง
สีก็พ่นเลยนะเพราะปกติถ้าเราดูพวกข้างในเนี่ยสีมันจะต่างไป
เนี่ยไม่มีลงไม่มีแรปนะฮะสีตัวรถเลย
ใช่ สีเนียนเลย
ข้างในก็เหมือนเดิมแต่ว่าในชุดแต่ง เหมือนกัน
เนาะครับ
อ่ะประมาณนี้
ปี20ได้เลยครับดีเซล
แล้วก็สเกิร์ตหลังใช่ไหม
สเกิร์ตหลังครับพี่
ประมาณนี้
สีต่างสเกิร์ตหลังต่าง ที่ดูเมื่อกี้ราคามันเพิ่มน่าจะอยู่ที่100,000
อ๋อนี่ไงอีกชิ้นหนึ่งนี่
อ๋อนี่ฮะ
กาด นี่เป็นอะไรอ่ะ
ครอบครับครอบไฟเบรก
อ๋อพลาสติก
เป็นพลาสติกใช่ครับ
ถ้าใครอยากจะไปทำเป็นเหล็กเองก็แล้วแต่นะ
คือจริงๆมีสั่งทางพวกช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมากแต่อันนี้ได้ของแท้ของเคสบอกคือเป็นชุดแต่งออกจากโรงงานเลยเซ็ตนี้เลย
เรียกว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอะไรก็คือประกันมันครอบคลุมเพราะของแต่งนั้นน่ะที่เราแต่งเองอ่ะถ้าเราไม่แจ้งประกันประกันไม่ครอบคลุมนะเราซื้อเองใหม่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เหมือนเดิม
ล็อก
อ๋อต้องเปิดให้สุด
ใช่ครับ
ล็อกละโอเค
ปิดไม่ได้แล้ว
อ่ะประมาณนี้
ใช่
ก็ไปดูรีวิวที่เราทำกันได้ครับตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับผมจะมาไลฟ์สาระอีกรอบหนึ่งอ๋อนี่ไง
เปลี่ยนในนี้ด้วย
Desert Storm
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบนะครับล้ออะไร
อ่ะประมาณนี้นี่คือชุดแต่งนะฮะ
ใช่
ด้วยราคา 1,349,000 บาท
พี่ลิ้นจำแม่นกว่าผมอีก
<laughs>
ตัวเมื่อกี้ นะ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นพวกกระบะพาณิชย์เขามีขายนะครับสามารถ
อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วเนาะเป็นดีเซล
ดีเซลไหมอ๋อยังครับตัวนี้เป็นตัว HEV อยู่
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
คือยังมีเหลืออยู่ใช่ไหม
คือถ้าสมมติว่าแต่เขา make ผลิตตามออเดอร์ครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะสนใจอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปที่แอปของ GWM แล้วเข้าไปแล้วก็ไปกดจองในนั้นมันมีตลอดแต่ก็ต้องบอกนะครับเขาไม่ได้ผลิตไว้ เขาจะผลิตตามออเดอร์เท่านั้น
แล้วถ้าเกิดเขาอยากได้ดีเซลอ่ะ
เร็วๆนี้ครับ น่าจะมีมาใช่ที่เป็นเชิงพาณิชย์แบบนี้
เร็วๆนี้
เขาเรียกว่ารถ
อ่ะ
ผีกระสือเนาะหัวเดี่ยว
ใช่รถหัวกระสือ ทีนี้เดี๋ยว เราพารอบๆแล้วก็เราจะได้จบไลฟ์กันละประมาณนี้อันนี้ก็มี
ก็แท้ง 300ก็ยังได้รับความนิยมเช่นเดิมครับ
โอเคไป
หาได้รับความนิยมเช่นเดิม
แล้วก็เดี๋ยว จะบอกว่าวันนี้ผมมาก็คือ29หลังจาก29นี้ไปก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีรถมาจอดอีกเยอะ
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นวันเปิดตัว
ซึ่ง ใช่ซึ่งที่ผมเคยบอกไงว่า 2-3 วันแรกอ่ะ มันจะไม่เหมือนที่เวลาคุณได้เห็นน่ะพอมาดูปุ๊บมันจะอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ
และนี่คือโฟเออร์ในตัวออก 4 wheel เหมือนกันแต่ว่ามีแต่ตัว
ใช่ครับ
4 wheel มาโชว์เนาะ
2เขาจะขึ้น 2.4T ครับพี่จะมี 2.4T เข้าไปดู
ไม่นี่มันเขียนนี่ไง 4 wheel นี่ไง CWD เนี่ย
อ๋อใช่
นี่ไง แต่ว่าแปลว่าไอตัวขับสองไม่โชว์แน่ๆเลยอุ้ย โทษ อ่ะ แล้วก็ อ๋อ ว่าทำไมตรงนี้คนเยอะจังอ๋อป้อง แล้วก็อะไรนะจะพูดอะไรลืมเลยไปสะดุดเสาเมื่อกี้
สะดุดเลยสะดุดเสาแล้วก็สะดุดพี่ป้อง พี่ป้องหล่อมาก
<laughs> อืม
เรียกอะไรนะสมัยผมเป็นเด็กลีมิง
เออเออใช่
ใช่ไหมหน้าแกเหมือนลีมิง แอบนินทาพี่ป้องนะครับ แต่หล่อจริงแล้วหล่อไม่สั่งเลย
นะ
จริงๆพี่ลิงก็หล่อ
โอ้ย
ผมนอกเรื่องรถไปแล้ว
เมื่อกี้ยังมีคนบอกอยู่เลยเมื่อก่อนหล่อกว่านี้ด่ากูชัดๆเลยมึงด่ากูเลยดีกว่า
อันนี้แทง500ครับ
<laughs> แทง500อ๋ออันนี้ครับก็มีเหมือนเรียกว่ามาทุกรุ่นเนาะ
อันนี้แทง500ดีเซล
500แล้วก็300สีส้ม
ใช่
อันนี้ก็เป็นสีที่เปิดตัว
ใช่
อ่ะแล้วก็อันนี้ความชอบส่วนตัวก่อนที่จะจบ
ที่เด็ด
อืม ชอบสีนี้ว่ะ ล้อนี่คือยังไงเนี่ย
อ่ะ คืออย่างนี้ฮะตัวล้อเนี่ยมันเป็น custom ขึ้นมาแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นแบรนด์ในตลาดแหละ แล้วก็ใส่ยาง Conti ทาง Great Wall เนี่ยเอาล้อตัวนี้กับยางตัวนี้มาใส่เพื่อที่จะเอามาโชว์ให้มันดูออฟโรด
เห็นไหม
ขึ้นมา
เนี่ยตอนที่เราไปอ่ะมันไม่ใช่ยาง AT พอเป็นยาง AT แล้วดูดีเลยอ่ะ
ใช่ สวยนะ
เออ
แล้วอ่ะแม็กตัวนี้ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ 6-7 หมื่นแหละก็ตามร้านทั่วไปแม็กตัวเนี้ย Lenso MX ก็ตามร้านทั่วไป
เนี่ยเห็นไหมที่บอกถ้าเป็นล้อ17แล้วใส่ยาง AT
ใหญ่อย่างนี้นะ Continental แต่คอนเซ็ปต์เดิมครับ
นะ
Continental ก็ยังเป็นของ ที่เราใช้ไอตัวของทั้งตัวไฮบริดและตัวดีเซลแต่ตัวดีเซลเราจะเป็นนุ่มเงียบไม่ใช่
อ๋อ
all terrain
อ๋อไม่ทุกวันครับเดี๋ยวพักแล้วฮะเพราะเดี๋ยวผมต้องมีรีวิวเทสลาครับ Tanker เหรอทำไมต้อง Tanker วะ
แจ้งก่อนครับพี่ คือตัวนี้เป็นตัวที่แต่งมาเพื่อที่จะเอามาโชว์และให้เป็นแนวทางกับคนที่ชอบ แท้งก็คือเป็นแท้งคือฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะพี่ลิงจริงๆอ่ะตัวนี้มันจะมีเหมือนสลิงอ่ะห้อยดึงขึ้นไปตรงนู้น
อืม
มันจะมีตัวหนึ่งที่
มันยึดปะเนี่ยหรือมันแค่แปะเอ้ยแต่มันจะยึดว่ะ
ยึดครับพี่เปลี่ยนฝากระโปรงเลยฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่
เออเป็นเหล็ก
แม็กยางตัวนี้ใส่เปลี่ยนสติกเกอร์ แล้วก็ตัวคิ้ว
โอ้เออใช่มีคิ้วเพิ่มมาแทง
เปลี่ยนคิ้วแปะเซตนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดก็คือ ของ GWM เลย นะครับ
อืม
สติกเกอร์นี่จริงๆ wrap นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ลองเปิดดูไหมนิดนึง
นี่ครับพี่นี่ wrap สี
เดี๋ยวเปิดเลยก็ได้เพราะว่ากล้องไม่น่าจะซูมถึง
ได้เลย
อ๋อนี่มันไลท์ไง
ครับ
อันนี้ อ้าวไม่เปิด
เขาล็อกพี่เขาล็อก
อ๋อล็อกไว้โอเค
ใช่ เขากลัว เพราะว่าปกติถ้าเปิดยาวเลยครับพี่
อืม
แต่เป็น wrap เนี่ยดูจากสติกเกอร์ได้จะมีรอยสติกเกอร์
โทษทีมันอาจจะซูมไม่เห็นนะเออนี่ไง
มีรอยสติกเกอร์อยู่
ใครตาดีก็ดูเลย
แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับพี่
อ่ะแปลว่าจริงชุดแต่งมันก็มีทั้ง อันนี้กับอันนี้แต่ราคาไม่รู้เป็นยังไง
ใช่ครับพี่ลิง
ราคาเป็นไงคันนี้
จริงๆราคาคือซื้อรถมันก็มีเริ่มตั้งแต่1,29,000ตัวเริ่มถ้าเป็นตัวขับ2 Ultra ก็1,179,000และตัวขับ4 4 Wheel Drive ก็จะเป็น1,279,000และไปเปลี่ยน กระจังหน้า ไอตัวนี้ครับเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าเปลี่ยนใส่อ
ฝากระโปรง
c เซสซอรี่ต่างๆนะครับหลังคาเต็นท์แล้วก็แม็กยาง ด้านหลังตัวนี้มันจะเป็นที่ปีนขึ้นไปได้
อ่า
ก็จะเป็นของแต่งพวก
อ๋อนี่ไง
ของแต่งทั้งหมดที่ของ GWM
เป็นบันได
แล้วก็มีแล้ว สีเดิมเป็นสีเทาครับพี่ลิงมันก็เลยเนียนถูกไหม
อ๋อเออว่ะ
นี่
แหมนิดนึง
สีเดิมเป็นสีเทา แอปเดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านหลัก30,000 40,000นะครับแล้วแต่ร้าน
อันนี้ก็ล็อกอีกแม่ว่าจะปีนให้ดูซะหน่อย
อันไหนล็อก เขาล็อกใช่ไหมลองดูไหม
นี่ล็อกไม่ได้ล็อก
ดื้อนะ เนี่ยจริงๆจริงๆตัวนี้ยกได้ครับเนี่ยสมมุตินะฮะเรากดบทปุ๊บใช่ไหมเรากดตัวนี้มันจะอยู่ประมาณนี้แล้วเวลาปีนเนี่ยเราก็จะเหยียบ
พอดี
แล้วก็ปีนขึ้นไปได้เลยอันนี้ของ GWM
อ่ะประมาณนี้
นะครับ
แล้วก็เนี่ยปิดมาให้ดู
อ๋ออันนี้ก็คือสามารถเอาไป
เฮ้ย
ลากเรือลากอะไรได้เลย
ทำไมโช้คอัพมันเปลี่ยนไปอ่ะ
ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วฮะถ้าเป็นแบบนี้นี่ คือมันมีของแต่งที่เป็น ของ GWM เลย นะครับ ชุดนี้ก็10,000 กว่าบาทนะครับ แต่เขาน่าจะล็อกไว้ เนี่ยครับมันจะมีปุ่มกดสังเกตไหมฮะ
อ๋อโอเคอันนี้ติดตั้งเพิ่มเนาะ
นี่พอดีเลยพี่นี่
พอดี น้องป๊อปมาน้องป๊อปอันหนึ่ง
เห็นไหม
อ่ะ
เวลาเปิดนู่นนี่นั่นอันนี้ของเดิมยางเดิมจะเป็นตัว
ขอดูหน่อยดิว่าเหมือนขออนุญาตนะ
คลิกเหรอ
ไม่ใช่ Defender ไหม ไม่เหมือนเฮ้ยได้เฮ้ยเหมือนเว้ย
ได้ถ้ากระแทกมันหยุด แต่กระแทกก่อนนะ
พอ Defender ปุ๊บ เออแบบ Defender เลยนี่เออต้องงี้
ได้อยู่พี่
ได้ โอเค
คนเยอะนะขนาดวันนี้วันแรกๆนะคนเยอะ
อ่ะ ทิ้งท้ายเนี่ย
ข้างหน้าเลยพี่
สงสาร
น่าจะมีอยู่นะฮะฮาวา
สงสารเขาอุตส่าห์คาดหวังกับคันนี้มากเลยนะ
PHEV นะ จริงๆใช้ดีนะ
เขาคาด หวังมากเลยนะ
plug-in hybrid วิ่งได้150 โล
เออ
ออปชั่นเยอะถอยจอด
ทำไมหน้ามันเหมือนอันผาด
พี่ โอ้โหก็แต่แรกแล้ว อ่ะ
อันผาดผสมเปอร์โย
แทง500มีส่วนลดไหม แทง500
แทง500ตอนนี้ยังมีส่วนลดจากหน้าเว็บไซต์ 50,000 บาทครับ สามารถดูจากหน้าเว็บไซต์เขาจะเป็นราคาเดียวอยู่แล้ว เป็น one price อยู่แล้วหน้า
อื ม
หรือถ้าท่านใดสนใจครับ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาคุยกับวูดดี้ได้
อ่า
สีไหนอะไร
โอ
แต่ว่าคือในงานก็คือมีส่วนลด
อ่ะ
50,000 จากหน้าเว็บไซต์
โอเคคือจะบอกว่าของGWM นะครับ
ครับ
คุณจะไปที่ไหนนะฮะ เท่ากันทุกที่ เพราะเขาเคยเชือดไก่ให้ลิงดูโชว์รูมหนึ่งแล้ว
เหมือนกัน ใช่
อยู่ๆคุณไปรถนอกจากนี้ไปทำการตลาดแบบรถรุ่นอื่นอย่างเงี้ยแบรนด์อื่นเงี้ย
อ่า ครับ
เขาสั่งปิด30วันไปแล้วรอบหนึ่ง
เคยแล้วครับโดนแล้วฮะ
แล้วก็ไม่มีอีกเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นผมถือว่าใครจะสนใจรถ GWM เนี่ยให้ดูเซลล์ให้ดูที่ปรึกษาการขายหรือ IM นะฮะ
ใช่
ที่ไว้ใจได้มีข้อมูลผมก็ไม่รู้นะผมก็บอกแค่แนะนำว่าวูดดี้คือเป็นน้องผมนะฮะเราเลยแนะนำกันได้นะครับ
<chuckles> ขอบคุณมาก
แต่ถ้าเกิดมีการยืมเงินกันไม่เกี่ยวนะเว้ย <laughs>
ไม่ให้เสียประวัติครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นนี่แล้วก็มีโอล่า
ทุกบูธไหมเดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นครับเราจะไปทุกบูธทีนึงแต่ว่าพอดีตอนนี้ผมกำลังไล่ตามบูธที่มันมีรถใหม่และน่าสนใจนะฮะแล้วรอบแรกตอนแรกผมอ่ะจะทำเป็นทีละคลิปแล้วค่อยลงแต่ว่า วันนี้เน็ตมันไม่ค่อยดีนะฮะ โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราต้องลากันไปก่อนละฝากด้วยครับวูดดี้
ได้ครับ โอเคครับ
เบอร์โทรขออีกทีนึง
อูดี้ GWM ครับ 0982848595 เดี๋ยวเอารถไปให้ลองถึงที่บ้านได้ เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลนะบอก
ไม่ไกลกว่านี้
ได้ครับ
โอเคปรึกษาถามไว้ก่อนแล้วกัน
ถามได้เลยครับ ถามได้เลยเรื่องรถอยู่แบรนด์นี้มา 2-3 ปีแล้วครับ
โอเคครับผมไปละสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ลิง